นี่ครับบักส้มโอเพิ่น โอ้ส้มโอพันธุ์อิหยังนี่ทองดีบ่
ผมบ่ฮู้ว่าพันธุ์หยังเด้อ
<laughs> แต่ว่าเริ่มเป็นหมากแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ แม่นนี่หมากที่สอง
หมากที่สอง
หมากที่แรกหน่วยใหญ่เด้
ครับ
เอาไปมื้อเลี้ยงปู่น่ะ
ครับ
เอาไป ให้ถวายเพล
อ๋อเอาไปถวายเพล
ปีว่าหั้นนี่
ครับ
นี่หน่วยที่สอง
นี่แหละหน่วยบักส้มโอครับส้มโอบ้านๆนะบักส้มโอบ้านเรา อีสานบ้านเราก็ปลูกได้คือกัน มามุมนี้ครับผมนี่มุมนี้ร่มรื่นหลาย
กล้วย
กล้วยครับ โอ้ มาบัดนี้ผมว่าผมหลงแล้วนี่ ผมบ่ได้มาโดนแล้ว
นี่
เดี๋ยวเด้อ
หลายหวีเด้
อันนี้ก็สิเป็นกล้วย
แม่นกล้วย
น้ำว้าเนาะ
แม่นกล้วยน้ำว้า
นี่ครับกล้วยน้ำว้าครับ เบิ่งกล้วยนะครับ สุดยอดครับกล้วยหลายหวี
นี่ อีกเครือหนึ่ง
อื้อฮือ
เครือนี้
โอ้ ท่านใส่ฝุ่นจั่งซี้เลยแม่นบ่
แม่นครับ
<laughs> จับฝุ่นจากคอกเขามาใส่เลย
แม่น
อ๋อ โอ้นี่กล้วยนี่ครับนี่เป็นกล้วย
กล้วยหอม
กล้วยหอมทองครับนี่ กล้วยหอมทองครับ นี่ครับสุดยอด กล้วยหอมทอง154หน่วยว่าซั่นครับเพิ่นว่า นี่ เบิ่งมุมนี้ครับ ต้องใช้ไม้ค้ำนะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่ไม้ค้ำเพราะว่ามันจั่งสิบ่ล้ม
ไม้ค้ำ
เป็นทักษะอีกแบบหนึ่งนะครับ
ลำเดียวเด้บ่ต้องใช้หลายลำ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
อ๋อแล้วเอาจั่งซี้เลย
แม่นครับ
บ่ได้เฮ็ดงามเนาะครับเนาะ
บ่มีล้ม นี่มันก็ค้ำกัน
อ๋อ จั่งซี้เลย
ครับ
แต่เก่าเห็นแต่เฮ็ดงามดอก
บ่แล้ว
อันนี้ต้นบักละมุดครับละมุดบักสีดา
ละมุด เป็นเพลี้ยแน่
ครับ แต่ว่าเป็นหมากแล้วนะครับเนาะ เป็นหมากแล้ว
นี่พันธุ์ไม้มื้อวันที่17เพิ่นสิมาปลูก
บ่ครับ โอ้นี่พันธุ์ไม้ที่ปลูกต่อครับผม เพิ่นสิปลูกวันที่17นี่ครับมีต้นยาง
ต้นยางต้นแดง
ต้นยางต้นอิหยังนั่น
ต้นกฤษณา
กฤษณา นะครับ
ต้นพะยูง นาวบักกูดโอ้
โอ้หลาย
สะเดาพร้าว
ในพื้นที่นี่ใส่นี่เบิดเลยแม่นบ่ครับนี่
ขุดหลุมไว้โซนสาหน่วยทางใต้นั่นครับ
อ๋อเอาไปอยู่โซนทางพู้นทางใต้พู้น
ขุดหลุมไว้ 200 กว่าหลุม
ยังพื้นที่ปลูกอยู่นะครับเนาะ
ครับก็สิปลูกไม้ เพิ่นเอิ้นไม้เศรษฐกิจบ่
แม่นครับนี่พืชเศรษฐกิจเบิดแล้วนี่ ไม้ยืนต้น ต้นแดงนี่ เป็นพื้นที่
นาว
เทิงไม้ยืนต้นเทิงไม้ อิหยังเพิ่นว่า <laughs> นี่นะครับกล้วยนี่ครับ
ยัง
มีไม้ปลูกไม้สี่อย่างอิหยังก็ประโยชน์ห้าอย่างอิหยังก็ <laughs> ตามสูตรของหลักตามหลักของโคกหนองนาเพิ่น
สูง สูงกลางล่าง
เตี้ย
เตี้ย
เออเลี่ยดิน
เลี่ยดิน
เออ <laughs>
นี่ ข้าวต้นนี้ รองผู้ว่าได้ปลูก
อ๋อ
ปีนั้นนะไอ้นาย
ท่านอ๋อท่านสุวัฒน์เนาะ ท่านสุวัฒน์
ชัยวัฒน์แสงสี
อ๋อท่านชัยวัฒน์เสียงศรี
ครับ เพิ่นมาเยี่ยมแล้วมา
อ๋อท่านชัยวัฒน์มาปลูก
เพิ่นปลูก
นี่เด้อครับเด้อท่านผู้ว่าปลูก
นี่ได้2 ปีแล้วนี่
ห้อยมือเพิ่นนะครับผม <laughs> ห้อยมือเพิ่น
แม่นครับ
งามนะ ปลูกบ่ยากนะครับแต่ว่าการดูแลหั่นล่ะ <laughs> ปลูกต้นไม้บ่ยากครับผม เอาลงดินแล้วก็แล้วว่าแต่บ่เอายอดมาลงเอารากมันลง <laughs>
ไผ่สองกอก็กินบ่ทัน
ไผ่หยังเนี่ยไผ่กิมซุ่มบ่
ครับกิมซุง
เนี่ยครับ กินบ่เบิดแล้วครับเนี่ยสองกอ หน่อไม้ก็ไผ่เอามันใส่จั่งซี้เลย เศษผักเศษหญ้าใส่เลยนะครับ
แม่นครับ
เป็นอิหยังที่ อินทรีย์เนาะ
แม่น
รอใดได้เฮ็ดเกิดนะท่านว่า รอนี่เกิดบ่
เกิดคือกันครับ แต่ว่าบ่แม่นเห็ดกิน
รอนี่ บ่ปานใด ฮะเกิดเฮ็ดตะเบีย
แม่น พู้นหม้องเห็ดละโงกเกิด
อ๋อ
ที่ย่างผ่านมา
บ่อ๋อน้ำต้นไอ้นี่บ่อยู่เงาย่างนี่บ่
แม่นครับ นี่ยังบ่เงายางล่ะอยู่หม้องหั้น
อ๋อเราผ่านมาครับ
แม่นครับ นี่ต้นยางนี่ก็3 ปี
โอ้มันก็สิน่าจะเกิดแล้วเนาะ น่าจะเกิดแล้วเห็ด ตอนนี้มันเกิดผ่านไปแล้วครับเห็ดระโงกว่าหั้นโอ้ยงามคักนะครับผม เห็นในเฟซเพิ่นนะครับ เห็ดระโงกผมมาเยี่ยมบ่ทัน มันยุบก่อน
อันนี้ ฝาหน่วยนี้เนี่ยแหละว่าสิปลูกไม้เศรษฐกิจอ้อม
อ๋อ
ขุดหลุมไว้ประมาณ100 กว่าหลุม
นี่เนาะ
แม่น
นี่เนาะพื้นที่อีก30เนาะ <laughs> อีก30ส่วนมันออกไป นี่ สังเกตเบิ่งนะครับท่านสิเห็นต้นกล้วยนะครับบริเวณรอบคันคูมันเนาะรอบคันคูนาเพิ่นนะ
แม่นครับ ต้นกล้วยต้นละมุดต้น
ต้นกล้วย ต้นกล้วยต้นบัก
สีดา
ฮุ่ง ต้นไม้หลายๆชนิดเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเอามารวมกันมันก็สิ สามารถอยู่นำกันได้เบิดนั่นล่ะนะครับมันบ่หงำกันดอกบ้านเราแต่ว่าย้านแต่มันหงำกัน
<laughs> บ่หงำบ่หงำ
ว่ามันหงำกันว่าซั่นว่า <coughs> มันบ่ใหญ่เพิ่นว่าจั่งซี้นะ สมัยก่อน
ไปขัวจักหน่อยกันนะ
โอ้นี่คือขัวนะครับเด้อ <laughs> ขัว มันตะพาพังตรงนี้ตัวละ <chuckles> นี่ครับ ถ่ายคลิปยาวก็สิตัดเป็น2คลิปนั่นนี่ <laughs> ใช่ไหม
อวบดีเด้
โอ้โห ขยันคักเนาะ ขยันคักเนาะ
นี่นะ
จากงานกลางคืนจากงานกลางเว้นนะครับเนาะเมื่อคืนนี่งานไสก่อน
ที่โรงเรียนน้อง
ของโรงเรียนน้องหมีนะครับงานเกษียณอายุราชการของคุณครูเพิ่นนะครับ
นี่แล้วว่างๆก็มาถามยาปลูกไปเรื่อย
ครับ นี่แหละเนาะ มาอยู่หน้ากัน บ่อึด แนวอยากแนวกินนะครับ กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทอง
มีพัน
ละมุดนะครับ
มีแต่พันธุ์ดีๆได้ปลูกไหมนี่ ตะกี้ บ่เลือก
ครับ
เอามาปลูกจนหก
มา บ้านนี้
เลือก
เลือกพันธุ์เลือกสายพันธุ์มา
แม่น
ก็แยกจากของเฮานี่บ่ครับ
แม่นแยกจากห้อง
อ๋อแยกของเจ้าของนี่บ่ได้ไปซื้อเขาเนาะ
ละมุดปลูกเป็นระยะระยะ
ครับ นี่ครับผมย่างนำก้นเพิ่นไปนี่แหละ ว่าแต่บ่ตกลงน้ำ <laughs> เอ้ยอ่อนซ้อนครับอ่อนซ้อนเศรษฐกิจเพิ่น อ่อนซ้อนพืชเพิ่นพืช แบบพอเพียงนะครับ
นี่หงเป่าซือ
<coughs> ตามอิหยังก่อน ห
ฝรั่ง
งเปาซือ
ครับ
สายพันธุ์เพิ่นใจแดง
ใจแดงนะ แม่น
อ๋อฝรั่งบักสีดาใจแดงเป็นหมากอะไรครับเด้อ เป็นหมากแล้วครับ
อันนี้ก็มีน้ำมูอยู่เด้อนี่
<laughs> ทุเรียน
สิยังบ่ ลองเบิ่งอีก
มารอลุ้นมาครับว่าสิยั่งบ่ นี่ครับ <laughs> หมอนทองบ่
แม่นครับ
<laughs> รอลุ้นเบิ่งครับ เพิ่นก็เจ้าปลูกยั่งอยู่เด้ แต่ว่ามันต้องดูแลปานลูกน้อยบ่ได้เพิ่นว่าการดูแลต้นทุเรียนเนาะบ่ธรรมดาเด้เพิ่นว่า แนวเขาบ่มักหึม เขามักน้ำอยู่แต่บ่มักหึม เพิ่นว่าจั่งซั้นเด้ครับการปลูกทุเรียนต้องยกขึ้นว่าซั่นว่า ต้องพื้นขึ้น อันนี้แม่นละมุดเนาะ
หงเป่าซือ
โอ้ พืชพันธุ์อยู่นี่ผมว่าประมาณ200กว่าชนิดได้บ่เนาะ <laughs> นะฮะ
ได้
นี่ครับเพิ่นสิแซมด้วยผมเห็นตะไคร้ครับผม
แม่นใช่
เห็นตะไคร้ครับตะไคร้ถือว่าเป็นพืช โอ้ เป็นพืชแบบ พืชเบี้ยไม่หยังก็ไม่เตี้ยบ่ ใต้ดิน <laughs>
เป็น เขาเอิ้นหยังล่ะ พืชสวนครัว
พืชสวนครัว ใส่ลาบใส่ก้อยนะครับเนาะ
ต้นนี้น่ะงามกว่าหมู่หงเป่าซือ
ครับ โอ้โหสุดยอดครับ นี่
นี่ส่วนมากคนปลูกกล้วย แถวบ้านเรามันสิตาย
เพราะหยังครับ
ไอ้มันมีด้วงเจาะเหง้า
อ๋อ
เจาะเหง้าแล้วกินขึ้นมา
มันสิขึ้นเหลืองๆสิบ่ครับ
แม่นคันล้มลงนี่ดำเลยเดะราก
หักแล้วติอ๋อของผมก็เป็นคือกัน
แม่น
เห็น
เนี่ยผู้ลางคนว่ากะว่าสิออกปีตาย
ครับ
คล้ายๆต้นนี้ครับ
ด้วงสิจ๋อนะครับ
แม่น
มีวิธีแก้บ่คือตัดถิ้มบ่
ตัดถิ้ม
<laughs> วิธีแก้ให้มันหน่อกอกหน่อใหม่
แม่น
เออวิธีแก้เพิ่นนะ <laughs> จั่งใดสิตายแล้วนะครับ โอ้ พาเพิ่นเลาะคักๆแหน่เด้อให้มันท่านพัฒนาการเพิ่นมาน่ะ <laughs> ทางจังหวัดสิมาเยี่ยมครับวันที่17นี้ครับ
อินทผลัม
ผมก็เลยมาเยี่ยมก่อนนะครับ
อินทผลัมก็
อินทผลัม
ยังต้นเดียวนี่แหละ
เป็นพืชนำยุคนำสมัยเนาะนี่เนาะ
แม่นครับ
เป็นช่วงยามสมัยเดะ
คืออยู่เดะล่ะ
คือสิออกอยู่ดอกคือสิออกช่ออยู่คือสิออกหมากอยู่นี่ครับ มีต้นเดียว
แม่นครับมันก็ได้
อินทผลัม
ปีกว่านี่บ่
งามอยู่เดะครับพี่น้องครับงามอยู่ งามอยู่ คือสิได้กินอยู่ดอกเดี๋ยวสิมาเบิ่งอีกอยู่ <laughs> อินทผลัม
เชื่อมใส่กันนะ
โอ้ บ่อสองบ่อ
แต่ละบ่อ
นี่คือหม้องเชื่อมครับปลาเพิ่นสิไปหาได้ซุหม้องเนาะ
แม่นครับ
ช่วงยามแล้งก็บ่บกนะครับเนาะ
บ่น้ำบ่ขาด
อ๋อยามแล้งเราใช้น้ำสูบใส่บ่
บ่ได้สูบใส่เดะ
น้ำของมันเองเนี่ยติโอ้เด็ดนะ <laughs> แนวหากินธรรมชาติครับคือเบ็ด
แก้วมังกร
นี่
ก็คาดว่าสิได้กินอยู่เดี๋ยวสิหาแนวมา
ได้กินครับได้กินแน่นอนครับแก้วมังกรแก้วมังกรได้กินแน่นอนจักหน่อยก็ออกดอกออกช่อซั่นตั่วโอ้เพิ่นเอาข่ามาปลูกนะครับเนาะตามสายทางเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาหั้นนะครับเนี่ยบริเวณสายทางเพิ่นมาเพิ่นสิปลูกด้วยข่าครับ
ค้ำมาหยังอยู่ดีอยู่ แม่น ข่าพันธุ์เกษตรแดงใหญ่
ข่าแล้วก็ เป็นพันธุ์เกษตรแดงใหญ่
นี่กำลังปลูกอั่นทั่วปีกัน